สวัสดีนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องข่าวนะคะที่มีคลิปหลุดออกมาเป็นบทสนทนา private นะคะก็คือเป็นบทสนทนาส่วนตัวระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยแล้วก็กัมพูชา แต่ทีนี้มันมีเสียงมันมีการบันทึกเสียงเอาไว้ ซึ่งผู้แปลนะคะก็คือนายเขียงฮวดนั่นเองนะคะ ก็หรือที่มีเสียงของท่านนายกไทยเรียกว่าพี่ฮวดนั่นเอง พี่ฮวดเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะคะ พี่ฮวดเนี่ยเดี๋ยวมาดูประวัติของพี่ฮวดกันค่ะ นายเขลียงฮวดหรือพี่ฮวด คือบุคคลที่ไม่ใช่แค่ล่ามแปลภาษาให้ผู้นำไทยกัมพูชา แต่ยังดำรงตำแหน่งสูงในรัฐบาลกัมพูชาด้วยนะคะเคยเป็นผู้ช่วยใกล้ชิดสมเด็จฮุนเซนสมัยครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงพนมเปญและนายกเทศมนตรีเขตด้วยนะคะ เป็นล่ามที่แปลภาษาสื่อสารไทยเขมรอย่างคล่องแคล่ว ดังประเด็นคลิปเมื่อวันที่ 15-18 นะคะที่หลุดมาระหว่างนายกของไทยแล้วก็กับนายฮุนเซนนะคะ มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับครอบครัวชินวัตรเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและเคยทำหน้าที่เลขาส่วนตัวและล่ามให้กับฝ่ายต่างๆ รวมถึงผู้ลี้ภัยไทยในกัมพูชาด้วยนะคะ สรุปสั้นๆก็คือพี่ฮวดคือเผลียงฮวดนะคะรองผู้ว่าการพนมเปญและนายกเทศมนตรีเขต ผู้ที่ทำหน้าที่ล่ามให้กับฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายประเทศไทย เคยเป็นผู้ช่วยใกล้ชิดของฮุนเซนนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์แบบสนิทสนมกันเลยนะคะ อย่างลึกซึ้งกับตระกูลชินวัตรนั่นเองนะคะ แล้วจากที่พวกเราทุกคนนะคะ น่าจะได้ยินคลิปที่หลุดออกไปแล้วนะคะ จะมีตั้งแต่ 9 นาทีแล้วก็ 17 นาทีนะคะ แต่ดิฉันทำลงไปเนี่ย 9 นาทีก็พอจะจับใจความได้ว่าในคลิปหลุดนั้นนะคะ มีการเจรจาต่อรองนะคะ ซึ่งเมื่อทุกๆคนนะคะ ได้ยินคลิปเหล่านั้นแล้วนะคะ ก็คิดไปในทางเดียวกันว่าการเจรจาอันเนี้ยหลายๆท่านก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นการเจรจาแบบคนบอกว่าเป็นความผิดพลาดนะคะของนายกไทยอย่างมหันต์เลยนะคะ เพราะว่าในคลิปนั้นนะมันจะมีการพูดประมาณว่า ถ้าทางฮุนเซนเนี่ยอยากได้อะไรก็ขอให้บอกมานะคะ เราจะจัดให้นะคะซึ่งบางท่านก็บางสำนักข่าวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะถ้าเขาบอกว่าอยากได้ดินแดนไทยล่ะแล้วถ้าเขาอยากได้ช่องบกล่ะเราจะจัดให้เขาไหมแล้ว การที่ท่านนายกเนี่ยของไทยเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการนะคะว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการเจรจาทางการทูตนะคะแต่หลายๆสำนักข่าวเนี่ยก็บอกว่าการเจรจาทางการทูตมันสามารถทำได้แบบ private ก็สามารถทำได้นะคะแต่การที่คุณเนี่ยจะยกนะคะ ยกแม่ทัพฝ่ายเราเนี่ยไปเป็นเครื่องบรรณาการให้อีกฝ่ายนะมันก็ไม่ใช่นะคะแล้วยิ่งมีการบอกว่าถ้าคุณอยากได้อะไรตรงไหนก็ให้บอกมันเราสามารถจัดหาให้ได้เนี่ยมันเป็นการขายชาติหรือเปล่านะคะแต่ตรงนี้ก็ มี กฎหมายนะคะที่บอกมาเรื่องเกี่ยวกับการขายชาติแต่มันก็มีหลายสำนักข่าวนะคะอีกบางคนก็ออกมาว่าการขายชาติเนี่ยมันต้องมีส่วนได้ส่วนเสียก่อนจริงไหมคะ แต่ณจุดนี้ไทยยังไม่ได้เสียอะไรนะคะก็ซึ่งยังไม่ถือว่าเป็นการขายชาติแต่ตอนนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยก็มีการออกมาเรียกร้องให้ ท่านนายกเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเพราะ ต้องปฏิเสธไม่ได้นะคะเรียกว่าแทบจะทุกคนนะคะก็ต้องคิดไปในแนวเดียวกันว่าถ้ายังมีการศึกสงครามอยู่อย่างนี้แล้วยังมี เขาเรียกว่าเฮดนะคะเป็น นายกของประเทศเนี่ย เข้าข่ายนะคะเข้าข่ายขายชาติหรือไส้ศึกคือตอนนี้ยังไม่ระบุแบบนั้นแต่ในใจของคนไทยแทบทุกคนเนี่ยเขาจะคิดว่าแบบนั้นนะคะก็คือเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วเอ๊ะถ้าไม่มีการรบแล้วถ้ามีการเจรจาเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมนะคะมันมีสิทธิ์ที่ทุกคนจะคิดได้เนาะแต่ว่าก็ภาวนานะคะอย่าให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกเลยนะคะแต่ว่าการที่ ท่านนายกเนี่ยจะยุบสภาเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะถ้ายุบสภาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า พรรคนะคะของนายกเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้หาเสียงเลยเพราะว่าคนได้ตีความไปแล้วคือเราจะใช้คำนี้ก็ได้นะคะก็คือ ปลาหมอนะคะปลานะคะตายตัวเดียวก็คือเหม็นทั้งห้องนะคะก็ไม่มีโอกาสได้หาเสียงแต่ถ้านายก ออกมานะคะแสดงการลาออกในตอนนี้นะคะอันนั้นนะคะก็ทางพรรคการเมืองนี่ก็ยังจะมีสิทธิ์นะคะได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่เนาะแล้วก็มันจะมีกฎหมายที่ มีการโทษสูงพอสมควรนะคะโทษสูงพอสมควรคือถึงประหารชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวมาดูถ้า ท่านนายกนะคะโดน กฎหมายนะคะในข้อนี้ไปนี่ก็โอ้หนักเหมือนกัน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 124 ผู้ใดกระทำการใดๆ เพื่อให้ประโยชน์แก่ศัตรู ในเวลาที่ประเทศไทยอยู่ในภาวะสงครามกับประเทศอื่น อันเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่ศัตรู ไม่ว่าการนั้นจะเป็นการกระทำในประเทศไทยหรือนอกราชอาณาจักร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏต่อรัฐภายนอก ต้องระวังโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตนะคะ บทสรุปสำคัญก็คือเป็นความผิดฐานเป็นกบฏต่อรัฐภายนอก ต้องมีการช่วยเหลือศัตรูของไทย ขณะอยู่ในภาวะสงครามนะคะ ถึงจะเข้ามาตรานี้เนาะ การกระทำนี้อาจเกิดขึ้นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ โทษหนักมาก ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต และตอนนี้ก็มีการเรียกร้องให้ปปช.ตรวจสอบนะคะ แล้วปปช.คืออะไรคะ มาดูกันค่ะ ปปช.ย่อมาจากคณะกรรมการปกป้องและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หน้าที่หลักของปปช.ก็คือตรวจสอบการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนักการเมืองและข้าราชการระดับสูง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสของภาครัฐ องค์กรนี้เป็นหน่วยงานอิสระตามรัฐธรรมนูญของไทย มีอำนาจในการไต่สวนข้อเท็จจริง และชี้มูลความผิดเกี่ยวกับการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ดิฉันไม่ใช่ปปช.แต่ดิฉันเป็นปชช.นะคะ ก็เราทุกคนนะคะเป็นปชช.นะคะ ก็คือประชาชนนะคะ ประชาชนคนไทยมี ระบอบประชาธิปไตยเป็นที่ตั้งนะคะ ดังนั้นเราจึงมี สิทธิ์ที่จะพูด มีเสียงที่จะเลือกตั้ง มีสิทธิ์ที่จะ เห็นชอบนะคะ เกี่ยวกับ การกระทำของรัฐบาลหรือ ผู้คนนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะพูด เราไม่ใช่ ระบอบคอมมิวนิสต์เหมือนเขมรนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขมรก็ เรียกได้ว่า ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์นะคะ ซึ่งหลายๆท่านตอนนี้นะคะ ที่ประเทศไทยนี่ก็รู้สึกผิดหวังนะคะ ใน ข้อผิดพลาดของนายก ของไทยนะคะ ซึ่ง จะเรียกได้ว่าบางคนบอกว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของ สมเด็จฮุนเซนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ทำให้เราเห็นแล้วนะคะว่าไม่เพียงแค่ นานาชาตินะคะจะคิดว่า รัฐบาลเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะแต่ตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยก็ฟังมาว่ารู้สึกว่าจะไม่มีประสบการณ์ด้วยนะคะเรียกได้ว่าวุฒิภาวะไม่ถึงนั่นเองนะคะก็หลังจากเกิดคลิปหลุดมาเนี่ยท่านก็มีการยกหูโทรศัพท์นะคะโทรไปหา แม่ทัพนะคะแม่ทัพกุ้งนะคะซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องในคลิปนั้นด้วยก็คือถูก กล่าวถึงนั่นเองนะคะถูกกล่าวถึงเนาะแต่การเจรจาเนี่ยมีในคลิปนั้นนะมีอยู่3คนนะคะก็คือ ท่านนายกของไทยนะคะแล้วก็ฮุนเซนเนาะแล้วก็เขลียงฮวดนะคะหรือพี่ฮวดเป็นคนแปลให้นั่นเองแต่พอจบ การ เจรจานะคะยกหูเจรจาของนายกทั้งสองฝั่งเนี่ยฮุนเซนนะคะก็เป็นคนบอกเองนะคะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นคนแชร์คลิปหลุดนั้นออกมานะคะซึ่ง คลิปแรกเนี่ยเราจะได้เห็นแค่9นาทีนะคะแต่ว่าฮุนเซนบอกว่าเอ๊ะถ้ารัฐบาลไทยยังไม่พอใจผมมีถึง 17.6 นาทีนะคะ16.6 นาทีนะคะจะส่งให้ได้นะแล้วก็ได้ส่งคลิปนี้ไปให้บุคคลสำคัญในที่ต่างๆเนี่ย80 คนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเมื่อคลิปหลุดออกมาเนี่ยทำไมนายกถึงต้องออกมาบอกว่าเป็นคลิปของตัวเองนะคะเพราะ ถึงนายกจะบอกว่าเป็น AI หรือเป็นการตัดต่อเนี่ยทางฮุนเซนเนี่ยก็จะต้องออกมาบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นคลิปของนายกกับผมนะคะคือตรงเนี้ยถ้าเราจะคิดไปในอีกแง่หนึ่งนะคะดิฉันคิดว่าฮุนเซนเนี่ยกำลังจะปั่นนะคะปั่น เหตุการณ์ในประเทศไทยนะคะก็คือยุให้ทำสงครามแล้วก็ไม่ยอมทำนะคะแล้วก็ ให้เปิดด่านก็ไม่ยอมเปิดนะคะแล้วก็ไปศาลโลกก็ไม่ยอมไปก็เลย หลายๆคลิปที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการทวงบุญคุณของ กับคุณจตุพรนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะ ลงมา คำพูดที่บอกว่าคุณสนธิเนี่ยเป็นศัตรูของกัมพูชาเลยดิฉันเองก็ยังคิดว่าถ้ามีการรบกันเกิดขึ้นมาเนี่ยไทยเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่แล้วนะคะแต่ในเมื่อมันเจรจากันได้เราก็ควรเจรจาไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามแต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นการหักเหลี่ยมกันนะคะซึ่ง จะพูดอีกในหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาททางการทูตอย่างมากที่ ฮุนเซนเนี่ยเอา คลิปนี้มาเปิดเผยนะคะ เหมือนกับเรา เล่นการพนันจนเสียหมดตัว แล้วก็ถอดเสื้อเล่นนะคะ คือไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เรียกว่าอยากจะทำให้สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยชาวโลกสนใจให้มากที่สุดแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ทางมหาอำนาจทั่วโลกเนี่ย ไทยกับเขมรไม่ได้มีอะไรที่เขาอยากได้ ไม่ได้มีผลกระทบนะคะเกิดขึ้นกับเขา สู้เขาไปสนใจเรื่องอิหร่านนะคะ เรื่องอิหร่านกับ ที่รบกันตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ เรื่องของน้ำมันนะคะ ถ้ายืดเยื้อเนี่ยน้ำมันขึ้นทองขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ทางรัสเซียนะคะ ทางรัสเซียกับ ยูเครนนะคะ ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของน้ำมันแล้วก็เป็นพวกเครื่องอุปโภคบริโภคที่ส่งผลกระทบนะคะสองสงครามเนี้ย ส่งผลกระทบแน่ แต่ว่าถ้าไทยกับกัมพูชาเนี่ยเรียกได้ว่าจะไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรเลยนะคะ ตรงนี้บางสำนักข่าวก็จะบอกว่า ฮุนเซนเนี่ยต้องการสร้างสถานการณ์นะคะเพื่อกลบนะคะเพื่อกลบเรื่องเน่าๆที่มันเกิดขึ้นนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือ ทาง เขมรเนี่ยต้องบอกเลยว่าสหรัฐนะนี่บอกว่าเขมรเนี่ยเป็นสแกมเมอร์ระดับโลก แล้วก็มีบริษัทที่ฟอกเงินนะคะบริษัทของ หลานของฮุนเซนเนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินใหญ่ระดับโลกเลย แล้วก็ไม่นานมาเนี่ยนะคะสหรัฐก็ประกาศนะคะระงับวีซ่าหลายประเทศ ซึ่งจำนวนนั้นนะคะก็มี พี่น้องชาวเขมรด้วยนะคะระงับวีซ่าของชาวเขมรจะไม่ให้เข้าสหรัฐนะคะก็คือเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็น เหตุการณ์หนึ่งนะคะหลายๆเหตุการณ์ดีกว่าเนาะที่มา ผนวกรวมกันนะคะทำให้ฮุนเซนเนี่ยต้อง เปิดไพ่ใบสุดท้ายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะของ รักสองประเทศนะคะเขาเรียกว่าละครเรื่องความรักสองประเทศนะคะระหว่างสองตระกูลเนาะก็อาจจะเป็นจุดสิ้นสุดแต่อีกในหนึ่งนะคะก็มีคนออกมาบอกเหมือนกันว่า ทางฮุนเซนเนี่ยอยากได้ ทางตราดนะคะเพราะว่า มันจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรบ่อน้ำมันใช่ไหมคะในทะเลเนาะถ้าขยับแผนที่มาอีกสักนิดหนึ่งนะคะสักสอง ขยับแผนที่มาสักมิลหนึ่งสองมิลอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะ ถ้าเป็นพื้นที่ปัจจุบันนี้มันก็จะเข้ามาไทยนี่ประมาณ 2 กิโล 4 กิโลอะไรเงี้ย มันก็จะกินไปเป็นจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งถ้าได้จังหวัดตราดได้เกาะกูดไปเนี่ยก็มันจะครอบคลุมถึงพื้นที่บ่อน้ำมันด้วย ซึ่งตรงนี้ก็มีการพูดนะคะในอีกแนวหนึ่งว่าอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะในการที่มีการมีส่วนได้ส่วนเสียมาแล้วนะคะ ก็เลยตรงนี้ไม่สามารถทำให้แบบตามที่สัญญากันไว้ได้ ฮุนเซนก็เลยวางไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ยอมแตกหัก ยอมถอดเสื้อเล่นการพนันนั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะต้องดูกันต่อไปนะคะ ก็บางสำนักข่าวบอกว่าให้เวลานายกเนี่ยไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 7 วันนะคะ ต้องลาออกและหรือว่าได้แค่ 2 วันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวก็บอกว่านายกเนี่ยร้องไห้หนักมากนะคะ แล้วก็เหมือนจะไม่ไหวแล้ว แต่บางข่าวก็บอกว่ารู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง แต่ว่าต้องรู้ว่าช่วงที่วัดเนี่ยเป็นนายกน่ะคือไม่มีคนไหนยอมลาออก ไม่มีคนไหนยอมทิ้งเก้าอี้จนกว่าประชาชนจะเดินลงถนนไปประท้วงนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องคอยดูกันต่อไปนะคะ ก็เราไม่ใช่ปปชนะคะ เราเป็นปชชนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะคอยดูแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพูดนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกองทัพบกของเราด้วยนะคะ แม่ทัพกุ้งนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าท่านเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงนะคะ ถึงในคลิปฮุนเซนจะบอกว่าท่านเป็นลูกผู้ชายนะคะ แต่ว่าการกระทำเนี่ยมันตรงกันข้ามนะคะ แต่ว่าแม่ทัพนะคะ แม่ทัพบกของเรา แม่ทัพกุ้งของเราเนี่ยท่านเป็นลูกผู้ชายโดยแท้นะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ก็คือนายกยกหูไปขอโทษแล้ว ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร ผมทำหน้าที่ของผม หน้าที่ของทหารคืออะไรคะ ปกป้องชาติไทยนะคะ ไม่ให้เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะคะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวขอหยุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอย่างไร นายกจะลาออกหรือไม่ หรือจะยุบสภา หรือจะมีการก่อรัฐประหารเกิดขึ้นนะคะ เรามาติดตามกันต่อไปค่ะ โอเค เดี๋ยวมาพบกับนักเล่าชาวบ้านอย่างดิฉันอีก วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็กด Subscribe ไปด้วย ดิฉันมีการไลฟ์สดจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลาประมาณตี 1 ตี 2ของประเทศไทยนะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ เวลาที่ดิฉันไลฟ์สดนะคะ พวกคุณก็จะได้มาแชร์นะคะ มาแชร์ความรู้ มาแชร์ข่าวสารให้ดิฉันได้ทราบด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ดิฉันนักเล่าชาวบ้าน สวัสดีค่ะ